ตัวเองมา ถ่ายรูปให้หน่อย โอ้ย
โอ้ย
ลืมตาด้วย
ปวด
เจ๊ะจ๊ะ
เอ๋จะเอ๋
โอ้ยเห็นหน้าแต่พะลงมันติเนาะเห็นหน้าร้านบ่เนาะบัดนี้
จะเอ๋จะเอ๋
เทียมเดี๋ยวเอาไหม
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋วิดีโอเนี่ย
เดี๋ยวเอาไหม
ใช่ วิดีโอนะคร
เข้าปั้นดั
บู สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเอา
สวัสดีค่ะ
มานี่มาห่อผ้าไว้นี่แม่ห่อให้ค่อยอุ้มง่าย
อืมกินนี้กันนี้ก็ปุ้นนะคะ
ว่าแบบค่อยๆเดี๋ยวร้านจะตกใจ
อุ้ยปุ้นดูดนิ้ว ปุ้นดูดนิ้ว
โอ้ยเจ้าคือเป็นจังซั่น
ปุ้นดูดนิ้ว ปุ้นดูดนิ้ว ปุ้นดูดนิ้ว
มื้อนั้นยามมื้อวันหมอมาเอาไปอั่นตรวจ
อืมปุ้นดูดนิ้ว
บุตรของพ่อกับแม่
นี่อีหลาเลย
คำว่าอภิชาตบุตรนี่ก็คือ
นี่อีหลา เอาพูดไอ้ดังดงพดรอ
cover สุดแล้วคำคูณสุดๆแล้ว อภิชาตบุตร
ไอ้ดังดงสุดรอ
สังเกตดังเอา
เป็น
เอออันนี้ดังหักมารักทำไมเนี่ย
ไม่ง่ายขึ้นมากก็ให้เป็น
จะได้ลองเพลงได้เนี่ย
อภิชาตหลานเด้
จะได้ลองเพลงง่าย
อ
วิชาตลาด
ลองเพลงเนี่ย ดังหักมารักทำไมเลย
อภิชาตหลาน จงรู้จักว่าอภิชาต
อะตัวเองไม่ใส่คล้องแขนเหรอ
เอาก็มาใส่แขนไป
เอาเลย
เอาใส่ตะนะ
อ๋อ งง
เออของแขนรับออกตะนะ
อืม
เอานี่ของพ่อมัน
เออของบอก
นี่วะพรเก็บแตะซ่องนี่วะ
ออนท็อปได้ ไอ้แม่ปลาแล้วเก็บอันนั้นไว้อยู่
ขนาดหลักเถอะ
บ้าน
โอ้แขนมันหน่อยแท้
เอ้ยแขนเล็ก
บ้าน
แขนเล็ก
ปั่นเอ้ยสิ
ล้มบ่ล่ะบ่ล้มจะบ่ได้ใส่ทำไมตินะ
ปั่นเอ้ย
หลม
บ่ได้ใส่เสียน
ไม่
ใส่แขนใส่แขนเนียน
ไหมวะ
สิบ่ได้ไปเปลี่ยนใหม่บ่เนาะเนาะมันมันใหญ่พอตัวนี้จ้ะสิบ่ได้ไปเปลี่ยนใหม่เก่าบ่มันใหญ่เด้นี่
ไปกันเลย เออห่วย
อืมหน่อยก็บ่น่าได้
บ่ได้พ่อเครื่องสุด
ซื้อ
มันหลมแหม
เพิ่มเส้นเสื่อมเพิ่มเส้นมาศูนย์กลางมันยังไงคือ
อืม เอ้ยเพิ่งงามแต่ว่า
กิ้วกิ้ว
เออโอ
โอ้้ย
จับมือกันว่ะโอเคเด้อสัญญาสัญญา
ปุ่นเอ้ย
สัญญา
ดึงผ้าลงก่อน
ครับ
ปุ่น
เป้มันจะได้เอาผ้าออกก่อน
ปุ่นเอ้ยปุ่นเอ้ย
แต่แล้วอันนี้พูดเลย
โดนเหยียดข้านเลยว่าเนาะรบกวนเขาแล้ว
ขอให้
ปวด
รบกวนเขาแล้วรบกวนเขาแล้ว
ปวดเขาก็ปั่นใส่ระบายนั่นนี่ปวด
ให้ โอ้ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อปุ่นเด้อ
อ่า
อืม ให้
อ่า
บอกง่ายๆ
เออเรียนหนังสือเก่ง
อ่าอ่าถึงเก่ง
ไอ้ ง่ายขึ้นมาให้ เป็นอภิชาตบุตร
อืมเอาใส่
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปนอนกับ
อภิชาตบุตรนี่มัน cover แล้วพ่อ
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปนอนกับป้า
ใส่ทอง ใส่ทองเดี๋ยวบัดนี้
ป้าปุ้ยกับลุงจุ้ยนะ
นี่ไง
ใส่ไป
ข้างบนนะ
เอามาใส่แม่ปุ้ย
โอ้ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยแขนแล้ว
อ่ะตัวเองถือ
อ่ะ
อ่า
ทำไมร้าน
อืม คนสวยคนสวยนอนสวยแต่คนสวยอ่ะ
นี่นะคะคนสวยนะคะ ง่ายๆนะคะ
ของเด้อล่ะเด้อใหญ่มากใหญ่มากเขาใหญ่มากเขาต้องยิงในศักดิ์ศรีเขาเด้อลูกละ
โตเร็วๆ มาเล่น TikTok ด้วยกัน อุ้ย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 มองไม่ค่อยเห็น
มีพี่สาวพี่สาวพี่สาวข่อยนี่ก็ได้ได้พาแฝดคือกัน
เจ๊
เนี่ยพี่สาว
นี่นะคะ โอ
อ่าขอบ้คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มามาเอาปูผูกก่อนละปู
ปูได้เอานักจังบานเหรอปู
ให้พ่อพ่อก่อนเลยพ่อก่อนเลย
อืมตัวเอง
ปูนี่
อ่านี่นะคือ
ให้เก็บเงินเงินเดือนเก็บเงินเดือนได้ก่อน
ใหญ่เนาะ จ้ะ
เก็บเงินเดือนได้หลายๆก่อนสิให้หลายๆ
อืม
เงินเดือนเจ้าอยู่ไสพะ
เงินเดือนหกร้อยเนี่ย
ขอ
อย่าใกล้เว้ย
ความ
สี่โมงกว่า
จับให้เนี่ยจับให้เนี่ยจับแขน
โอ้ย
เอออยู่ดีมีแห้งโลกหลาย
โอ้กำปั้นใหญ่เว้ยเพิ่นนี่ จะได้กินแห้งกินแห้งเว้ย
ต้องก็เปิ้น
อืม
เออนอนดีไป
พึ่งของพ่อของแม่ของ
นอนดี
เลี้ยงง่ายปะเนี่ย
พ่อของแม่ตลอดไปเด้อของ
ขอ
มาเบิ่ง
พ่อแม่
ผัดกลาง
ยามมื้อ
แม่ตลอดไปเด้
วันแล้วกัน
มามาเบิ่งยามเมื่อ
อ
มันเรื่องเออ
คืน
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
วันยังไม่เลี้ยงไอ้ขึ้นนอนนะตัวเพชรมันเนาะ
ยามมื้อแลงบ่ได้นอนแล้ว
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
มันเรื่องเปลี่ยนกัน
อ่าทุกอย่างมีไฟอันตราย
เปลี่ยนกันเตือน เหี่ยว
โอ้อีหาล้านเพิ่นได้หนึ่งหนวด
อยู่ดีสำบาย
อืม
อีหาล้านเพิ่นได้หนึ่ง
อืม
เอาข้างไหนบัดหนึ่ง
เออผูกผู้ชายซั่น